ย้อนดูค่าตัว 10 ซุปตาร์สาวแถวหน้าของเมืองไทย จากอดีตสู่ปัจจุบันต่างกันแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ 1. นางเอกสาว 300 ล้าน เบลล่าราณี ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตอยู่ที่ 80,000 บาท ปัจจุบันค่าตัวเล่นละครอยู่ที่ 85,000 บาทต่อตอน โฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น และออกงานอีเวนต์ราว 200,000 บาทต่อครั้งนั่นเอง 2. นางเอกสาวลูกครึ่งคนสวย ญาญ่า อุรัสยา ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 45,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 70,000 บาทต่องาน โฆษณา 4,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวเล่นละครนั้นอยู่ที่ 55,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 70,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณานั้นอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้นนั่นเองครับ 3. นางเอกสาวคนสวยคุณแม่สุดสตรอง แอฟทักษอร ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 70,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 120,000 บาทต่องาน โฆษณา 6,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครนั้นอยู่ที่ 75,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 80,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณานั้นอยู่ที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้นนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม 4. นางเอกสาวคนสวยมากฝีมือ นุ่นวรนุช ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 90,000 บาทต่องาน โฆษณา 5,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครอยู่ที่ 95,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์อยู่ที่ 120,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณาอยู่ที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้นนั่นเอง 5. นางเอกสาวคนสวยคุณแม่ลูกหนึ่ง เจนนี่อันพาส ณ ป้อมเพชร ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 75,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 95,000 บาทต่องาน โฆษณาอยู่ที่ 6,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันนั้นค่าตัวในการเล่นละครอยู่ที่ 75,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 80,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณานั้นอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น 6. นางเอกสาวซุปตาร์ของเมืองไทย อั้มพัชราภา ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 150,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 150,000 บาทต่องาน โฆษณา 8,600,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวเล่นละครและออกงานอีเวนต์ยังอยู่ที่ 150,000 บาทเท่าเดิม ส่วนโฆษณานั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น 10 ล้านบาทต่อชิ้นแล้วนั่นเอง 7. นางเอกสาวคนสวยคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 75,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 120,000 บาทต่องาน โฆษณา 7,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครนั้นอยู่ที่ 150,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 150,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณานั้นขึ้นมาเป็น 10 ล้านบาทต่อชิ้นแล้วนั่นเอง 8. นางเอกสาวคนสวยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 95,000 บาทต่องาน โฆษณา 6 ล้านบาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครนั้นอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 100,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณาอยู่ที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น 9. นางเอกสาวคนสวยมากความสามารถ มินพีชญา ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 50,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 60,000 บาทต่อครั้ง โฆษณาเริ่มต้นที่ 4,500,000 บาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนนั้นอยู่ที่ 150,000 บาทต่อตอน โฆษณาอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น และออกงานอีเวนต์อยู่ที่ 100,000 บาทต่องาน ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวสวยคนเก่ง แพนเค้กเขมนิจ ค่าตัวในการเล่นละครต่อตอนในอดีตนั้นอยู่ที่ 65,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์ 80,000 บาทต่องาน โฆษณาอยู่ที่ 5 ล้านบาทต่อชิ้น ปัจจุบันค่าตัวในการเล่นละครอยู่ที่ 70,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์อยู่ที่ 70,000 บาทต่องาน ส่วนโฆษณานั้นยังอยู่ที่ราคา 5 ล้านบาทต่อชิ้นเท่าเดิม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ